โตเจนก็คือไล่เขม่า เวลาเราเชื่อมธรรมดาเนี่ยข้างในมันจะเป็นเขม่าได้ อาจจะไปอุดตันได้ ก็จะมีเชื่อมแบบนึงก็คือเชื่อมผ่านไนโตรคือเอาไนโตรเนี่ยเลี้ยง เป่าเข้าไปในท่อ เป่าแค่บางๆแล้วก็เชื่อม อาจจะติดยากนิดนึงแต่ท่อมันจะสะอาด เวลาไปทำแอร์เนี่ยเขาจะ ฟังฟังรุ่นๆเนี่ยเขาจะบังคับไปเลยว่าให้คุณเชื่อมผ่านไนโตรเท่านั้น นะแต่ตู้เย็นเนี่ยของเราไม่ต้องผ่านไนโตรเพราะว่า ท่อมันเล็ก อ่านี่คือก๊าซไนโตรเจนที่เขาเติมล้อรถอ่ะ
แคปซูลนี่อาการตันมันเกิดอาการยังไง
น้ำมัน
แคปซูลตัน
น้ำมันตันน้ำมัน ตันน้ำมันก็ได้ตันอากาศก็ได้ถ้าเราทำระบบไม่ดีเนี่ย ทำระบบไม่ดีข้างในเป็นออกซิเจนเนี่ย มันก็จะมาตันที่กระคิ้ว
นี่
อากาศ
คือ คือมันจะมีอากาศอยู่ข้างในไหม
อ่าพอมีอากาศปุ๊บมันไปเจอน้ำยาน้ำยามันจะทำให้อากาศน่ะเกิดความเย็นจัดพอเย็นปรับปุ๊บมันจะเกิดเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งแล้วมันตันได้ หรือน้ำมัน น้ำมันขึ้นมันก็ รีดไม่ออกก็ตันได้ เพราะว่า
ตัวนี้เขาเรียกอะไรกัน
กระบอก เอฟ สิบเอ็ด ครับ
ฮะ
กระบอก เอฟ สิบเอ็ดสิบเอ็ด
อันนี้
มมเลยอ่ะ
เอฟ สิบเอ็ด ครับเอาไว้เพื่อ
ฝังระบบ
เอาพี่น้อยไม่เอา
ไม่ใช่ไปเอาไปออกศึกสงครามนะ
เอารถมา